ก็ส่วนใหญ่ก็จะ คือเราออกกำลังกายอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะออกหนักกว่าคนปกติทั่วไป มันก็จะมีอาการบาดเจ็บอาการเรื้อรังนู่นนี่นั่นก็พยายามดูแลตัวเอง พยายามเข้าฟิตเนสทุกวันอย่างช่วง off season เราก็ไม่ได้หยุดไปเลย แล้วก็พยายามไปออกกำลังกายไปทำร่างกายไว้เพื่อตอนที่เริ่ม start season แล้วเราจะไม่ต้องแบบมันเริ่มต้นหนึ่งใหม่อะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามดูแลตัวเองในมีเคล็ดลับอะไรไหม ไม่ คือเป็นคนที่ไม่ เขาเรียกอะไรเป็นคนชอบออกกำลังกายดีกว่า เป็นคนที่ ถึงแม้จะเป็นวันหยุดถึงแม้จะไปเที่ยวไปเที่ยวที่ไหนไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวนู่นนี่นั่นก็จะพยายามหาเวลามาออกกำลังกาย ไปวิ่งที่ชายหาดไปเข้าฟิตเนสอะไรเงี้ยจะเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว ก็เลยเป็นผลดีที่ทำให้ร่างกายเรามัน keep ต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆ ก็เห็นหลาย ๆ คนพูดถึงก็มีน้องใหม่เด็กไฟแรงแบบดาวรุ่งเยอะ ๆ ที่จารย์อ๊อดเรียกเข้าไป ก็คิดว่า น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จารย์อ๊อดดูจากลีกจากอะไรแล้วเห็นในเรื่องของแววเอยศักยภาพเอยความทรงความสูงอะไรอาจารย์อ๊อดเขาก็จะมีมุมมองของเขาที่จะเรียกเข้าไปเก็บตัวฝึกซ้อม ก็คิดว่าน่าจะดีค่ะ ของทีมเราเองอย่างของสุพีมเองก็รู้สึกว่าหลายคนอยู่เหมือนกัน7 8 9 คนประมาณเนี้ย ซึ่งเราเห็นน้องๆของเราอยู่แล้ว เราซ้อมกันมาน้องมองว่า น้องๆเองปีนี้ก็พัฒนาศักยภาพตัวเองขึ้นมาเยอะเยอะเลย คือบางคนก็ผิดหูผิดตาจากปีที่แล้วเลย เราก็อยากให้เขาต่อยอดไปเรื่อยๆ คือไม่ได้อยากให้เขาหยุดแค่ตรงนี้ ไม่ใช่ว่าติดทีมชาติ ติดปีนี้โดนเรียกเข้าปีนี้แล้วก็จะแบบหยุดเลยพอเลย ก็อยากให้เขาพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆ เพื่อที่เราจะได้มี กำลังทรัพยากรของทีมชาติอะพัฒนาขึ้นมาต่อเนื่องเรื่อยๆดูน้องๆความสูงก็โอ้โหเราคิดว่าเราสูงแล้วนะ แต่เด็กรุ่นนี้ มันสูงแล้วมันแบบสูงใหญ่ด้วย ก็น่าฝึกน่าจะเป็นที่ ภูมิใจดีใจของอาจารย์อ๊อดอาจารย์อ๊อดเขาชอบฝึกเด็กสูงๆมากค่ะเราทำกันมาพวกรุ่นบูมบิมรุ่นเพียวทางมาแล้วรุ่นน้องที่จะขึ้นมาอะไรเงี้ย พอมาเข้ามาอยู่ในทีมเดียวกันแล้วอ่ะเขาก็คงจะได้รับวัฒนธรรมได้รับความคิดอะไรต่อยอดมาจากพวกเราลงไปเรื่อยๆ ก็อยากให้เขา ต่อยอดตรงเนี้ยไปเรื่อยๆ ไม่อยากให้มันขาดช่วงไม่อยากให้มันหยุดไป อยากให้วอลเลย์บอลหญิงของเราแบบมันต่อเนื่องไปเรื่อยๆ มีในใจอยู่แต่ว่าก็ต้องรอดูว่าทางสมาคมเนี่ยจะให้ไปช่วยดูในส่วนของจังหวัดไหน แต่ว่า พวกเราหมายถึงพวก7เซียนคุยกันเองแบบแย่งกันเองแล้วว่าเราจะไปจังหวัดไหนกัน ก็เดี๋ยวต้องรอดูค่ะเดี๋ยวต้องรอติดตามว่าเราจะได้ไปลงที่จังหวัดไหน ไม่ได้ไปลงเล่นนะคะ ไปดูแลไปดูค่ะ นอน หนู คือต้องบอกว่าช่วงหลังๆอ่ะช่วงที่เราอายุเริ่มเยอะขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่า เราจะเล่นวอลเลย์บอลไปได้อีกกี่ปีเงี้ยหน่องพยายาม balance ชีวิตตัวเองให้มันสมดุลที่สุดคือเราซ้อมหนัก เราซ้อมหนักมาตลอดซ้อมหนักก็จริงแต่ว่าบางทีเรา กินไม่ถึงทานอาหารไม่ถึงพักผ่อนไม่ถึงมันก็ไม่พัฒนาขึ้นไปเราก็เลยพยายาม balance ชีวิตว่าเราซ้อมหนักเราต้องกินให้ถึงตอนนี้พยายามกินกับพักผ่อนให้มันดี ก็ฝากถึงน้องๆเยาวชนนะคะที่อยากจะเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลอยากติดทีมชาติอะไรเงี้ยถ้าน้องๆเลือกคือถ้าเราเลือกแล้วถ้าเรารักที่จะเล่นกีฬาเรารักที่จะเล่นวอลเลย์บอลแล้วอยากให้แบบ ให้ทุ่มเทให้สุดให้ลองดูว่าถ้าเราทุ่มเทแบบสุดๆแล้วจริงๆอ่ะมันจะไปได้แค่ไหนอยากให้พยายามอยากให้ทุ่มเทมากๆ